สวัสดีครับอาจารย์ Nop ครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรม คำนวณค่าของดัชนีมวลกายหรือว่าค่าของ BMI นะครับ ซึ่งค่าของดัชนีมวลกายหรือว่า BMI คืออะไร เดี๋ยวเรามา ดูข้อมูลของกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุขกันนะครับ ค่าของ BMI หรือว่าดัชนีมวลกายเนี่ยในชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Body Mass Index ซึ่งค่านี้เนี่ยเป็นตัวชี้วัดที่เกี่ยวข้องกับการประเมินร่างกาย ความสมดุลของร่างกายเนาะโดย มีสูตรที่ใช้ในการคิดก็คือเราจะต้องมีการนำเอาน้ำหนักตัวที่มีหน่วยเป็นกิโลกรัมเนี่ยให้นำไปหารด้วยส่วนสูงหน่วยเป็นเมตรยกกำลังสองแล้วเราก็จะได้ค่าของ BMI ออกมานะครับ ทีนี้ค่าของ BMI ที่ได้เนี่ยจะมีหน่วยเป็นกิโลกรัมต่อตารางเมตรเนาะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ให้เราทำการเอาค่าของ BMI ที่เราได้เนี่ยมาทำการ ตรวจสอบเกณฑ์ชี้วัดมาทำการแปลผลกันว่า ในค่าที่เราได้มาเนี่ยเกณฑ์ที่เราได้มาเนี่ยจะอยู่ในระดับไหน ตั้งแต่น้อยกว่าถ้าค่าที่เราได้ BMI เนี่ยน้อยกว่า สิบแปดจุดห้า จะถือว่าน้ำหนักตัวของเราเนี่ยต่ำกว่าเกณฑ์นะครับแต่ถ้าอยู่ในระหว่าง สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า เนี่ยแปลว่าเราเป็นคนที่ หุ่นดีสุขภาพดีสมส่วนนะ ยี่สิบสามถึง ยี่สิบสี่จุดเก้า เนี่ยแปลว่าน้ำหนักตัวเราเนี่ยเริ่ม มีน้ำหนักตัวเนี่ยเกินเกณฑ์แล้ว แต่ถ้า ยี่สิบห้าจุดศูนย์ ถึง ยี่สิบเก้าจุดเก้า เนี่ยแปลว่าเข้าสู่โรคอ้วน แต่ถ้าใครก็ตามที่ได้ค่า BMI ตั้งแต่ สามสิบ ขึ้นไปเนี่ยแปลว่าเป็นโรคอ้วนอยู่ในระดับที่อันตรายต้องทำการพบแพทย์แล้วนะครับซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลในการ หาค่าของ BMI หรือว่าค่าของดัชนีมวลกาย นะครับตามข้อมูลของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในตัวโปรแกรมบ้าง อันนี้คือตัวโปรแกรมที่ได้ลองทำการออกแบบไว้นะ จากข้อมูลที่เราได้มาเมื่อกี้มันก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องในการรับค่าข้อมูลเข้าจากผู้ใช้หรือว่าตัวของ Input เนี่ยอยู่สองส่วน ส่วนแรกก็คือส่วนของน้ำหนักที่มีหน่วยเป็นกิโลกรัม ผมจะยกตัวอย่างข้อมูลอย่างเช่นน้ำหนักอยู่ที่หกสิบหกกิโลกรัม ส่วนสูงเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับเมื่อเราทำการกดปุ่มคำนวณ สิ่งที่เราจะได้ออกมาเลยก็คือในส่วนแรกค่าของ BMI นะยกตัวอย่าง น้ำหนัก หกสิบหก กิโลกรัมส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรเนี่ยค่าของ BMI เนี่ยจะออกมาอยู่ที่ ยี่สิบจุดสามเจ็ด ทีนี้เราลองไปตรวจสอบดูซิ ยี่สิบจุดสามเจ็ด เนี่ยอยู่ใน ข้อมูลตัวไหนในตารางนี้นะครับมันก็จะไปตรงกับ สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า แปลว่าสมส่วน ตัวโปรแกรมเราเนี่ยก็จะต้องออกมามีการแปลผลว่าอ่ะตอนนี้นะเรามีน้ำหนักเป็นปกตินะครับอันนี้คือลักษณะของ การคำนวณค่าของ BMI โดยโดยโปรแกรมที่เราจะเขียนในวันนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะ ทำการเขียนโปรแกรมได้ยังไงบ้าง อันนี้นะครับคือหน้าตาของตัวโปรแกรมที่ได้ทำการออกแบบไว้เมื่อสักครู่นี้ เรามาดูส่วนที่เกี่ยวข้องกันหน่อยดีกว่าว่าตัวโปรแกรมเราเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ในส่วนของข้อมูล Input หรือว่ารับเข้าจากผู้ใช้ก่อนเลย อันดับแรกนะ มันก็จะมีในส่วนของ Text Box เครื่องมือ Control ตัวนี้ที่ใช้เป็น Text Box ผมจะตั้งชื่อว่า txt weight หน้าที่ของเขาก็คือทำการรับค่าน้ำหนักของผู้ใช้เข้ามา ซึ่งหน่วยที่รับเนี่ยจะเป็นหน่วยของกิโลกรัม ตัวที่สองเนี่ยจะเป็น Control Text Box เหมือนเดิมเลย ผมจะตั้งชื่อว่า txt height หน้าที่ของเขาก็คือทำการรับส่วนสูงของผู้ใช้เข้ามา ซึ่งจะมีหน่วยเป็นเซนติเมตร ในส่วนของโปรแกรมตัวนี้เนี่ยจะมีการรับค่า Input เข้ามาเนี่ยเป็นสองส่วนด้วยกันนะครับ แค่นี้ก็คือน้ำหนักกิโลกรัมแล้วก็ส่วนสูงเป็นเซนติเมตร หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะให้ทำการคำนวณ โดยผมจะใช้การคำนวณเนี่ยเป็นปุ่ม button เข้ามาใช้งานนั่นเอง ผมจะตั้งชื่อว่า btn B M I นะครับ btn B M I เมื่อเราทำการคำนวณเนี่ยเขาก็จะให้ค่ากับผู้ใช้คืนมา สอง ค่า ค่าตัวแรกคือค่าของ B M I นะครับ ผมก็จะมีการดึง Control Label เข้ามาใช้ ซึ่งจะตั้งชื่อว่า L B L B M I กับ Output อีกหนึ่งตัวก็คือ Label L B L Result นะครับ ใช้ในการแสดงค่าหลังจากการแปลผลแล้วว่า น้ำหนักน้อยกว่าเกณฑ์ สมส่วนหรือว่าน้ำหนักเกินเกณฑ์นั่นเอง อันนี้คือในการออกแบบหน้าตาของโปรแกรมนะ เมื่อออกแบบเสร็จแล้วเรามาเข้าสู่การเขียนโค้ดกัน ผมจะไปเขียนโค้ดในส่วนของ btn B M I นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย เมื่อเราดับเบิลคลิกเข้ามาเนี่ย เราก็จะมาอยู่ในส่วนของ btn B M I ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ถ้าใครจำกระบวนการของการเขียนโปรแกรมไม่ได้นะครับ ให้นึกไว้เสมอเอออันดับแรกเลยนะครับ มันก็จะต้องประกอบไปด้วยการ input ข้อมูลเข้ามา กระบวนการที่สองคือการ process เราเขียนไว้ก่อนก็ได้นะ อันดับสามคือการ output หรือว่าส่งออกนะครับ อันดับแรกไปดูกัน เราจะมีการรับค่าข้อมูลเข้ามาจากผู้ใช้ ซึ่งลองมาดูที่หน้าตาเนาะ เราจะรับเข้ามา สอง ส่วน คือส่วนของน้ำหนักหน่วยเป็นกิโลกรัม กับส่วนสูงหน่วยเป็นเซนติเมตรนั่นเองนะครับ วิธีการรับค่าเข้ามายังไง อันนี้เป็นการทบทวนของเดิมนะ เราจะต้องเมื่อรับค่าเข้ามาเนี่ย เราจะต้องให้มันทำการเก็บค่าในตัวแปรก่อน เพราะฉะนั้นเราไปทำการสร้างตัวแปรก่อน อันดับแรกนะ dim สร้างตัวแปรด้วย dim นะครับ เราจะเก็บค่าของตัวแปรน้ำหนักที่เป็นกิโลกรัมกับส่วนสูงที่เป็นเซนติเมตรนะครับ ผมจะตั้งชื่อตัวแปรว่าเป็น เค จี แล้วกันกิโลกรัม As ตามด้วยประเภทของตัวแปร เราอยากจะให้เก็บเป็นจำนวนเต็ม หรือว่าเป็นจำนวนทศนิยม โดยปกติแล้วน้ำหนักกับส่วนสูงเนี่ยมันสามารถเป็นทศนิยมได้เนาะ ผมจะตั้งเป็น single เมื่อทำการประกาศตัวแปรเสร็จปุ๊บ ให้เราทำการรับค่าข้อมูลเข้า เราจะเก็บข้อมูลของน้ำหนักก่อน กิโลกรัมก็คือ เค จี ที่เราตั้งไว้ เท่ากับ ตามด้วย label ที่ผู้ใช้เขากรอกข้อมูล text box เนาะ ก็จะเป็น txt น้ำหนักก็จะเป็น txt weight w e i g h t นะครับ dot text ทีนี้ถ้าเรามีการเก็บค่าข้อมูลเข้ามาเป็นตัวเลข ให้เราใช้ฟังก์ชัน val นะครับ value val com ของตัว text box ด้วย เราทำการรับค่าข้อมูลเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งตัว ตัวที่สองเราจะรับค่าของส่วนสูงเข้ามา ผมจะทำการประกาศตัวแปรเหมือนเดิมเลยที่เป็น single นะครับ ผมก็จะบอกว่า int นะครับ ทีนี้เป็นส่วนสูงหน่วยเป็น cm เซนติเมตรและหน่วยเป็นเซนติเมตรเนาะ รับค่าข้อมูลเราก็ทำต่อไปบรรทัดต่อไปนะ cm ก็คือตัวแปรที่เรารับเข้ามาเมื่อกี้นะ ที่เราประกาศไว้เมื่อกี้ cm เท่ากับ val value ตามด้วยชื่อ control ที่เราจะให้ข้อมูล รับค่าข้อมูลจากผู้ใช้เข้ามา txt height dot text เรียบร้อยนะครับ มีการรับค่าข้อมูล สอง ตัวเข้ามาเก็บไว้ในตัวแปรเรียบร้อยแล้ว เมื่อทำการ input รับค่าข้อมูลเสร็จให้เราทำการ process ทีนี้การ process เนี่ย เราจะ process หาค่าของอะไรออกมา เราจะหาค่าของตัว บี เอ็ม ไอ ออกมานั่นเอง เพราะฉะนั้นให้เราทำการสร้างตัวแปรขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะ ผมก็จะบอกว่าตัวแปรตัวนี้เป็นตัวแปรที่ชื่อว่า บี เอ็ม ไอ นะครับ บี เอ็ม ไอ เราก็ทำการคำนวณเลยตามสูตร บี เอ็ม ไอ เท่ากับสูตรคืออะไร เปิดสูตรดูอีกหนึ่งที บี เอ็ม ไอ สูตรก็คือน้ำหนักหน่วยเป็นกิโลกรัม หารด้วยส่วนสูงหน่วยเป็นเมตร ยกกำลังสอง อันนี้คือสูตรนะ กลับมาที่ตัวโปรแกรม น้ำหนักเราตัวแปรชื่อว่าอะไรที่เรารับมาเมื่อกี้ ตัวแปรชื่อว่า เค จี หารด้วยส่วนสูงหน่วยเป็นเมตร แต่อย่าลืมนะว่าคนไทยเวลาวัดส่วนสูงเนี่ยเขาวัดเป็นเซนติเมตร เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องทำการแปลงเซนติเมตรให้เป็นเมตรก่อน วิธีการก็คือเราเอาเซนติเมตรไปหารด้วยหนึ่งร้อย เราก็จะได้หน่วยเป็นเมตรแล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นให้ทำไง เราก็เอาไปยกกำลังสองอ่าเครื่องหมายยกกำลังของภาษา Visual Basic ก็จะเป็นเหมือนกับสามเหลี่ยมชี้ขึ้นนะครับ ใส่วงเล็บคอมไปด้วย ณ ตอนนี้เราได้ process เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่าของ BMI ออกมา แล้วหลังจากนั้นเราก็จะทำการ output ค่าของ BMI ออกไปให้ผู้ใช้ได้เห็น วิธีการนะครับ เราจะเอาค่าของ BMI เนี่ยไปแสดงผลที่ไหน ของผมก็จะให้ไปแสดงที่ label lbl bmi text ค่าที่จะให้แสดงคืออะไร ก็คือตัวแปรของ BMI นั่นเอง เรียบร้อยแล้วนะ แค่นี้เองเห็นไหมนะครับ ลอง run start เพื่อที่จะแสดงผลดูหน่อยว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยจะเป็นยังไงถูกต้องหรือเปล่านะ อันนี้คือหน้าตารันออกมานะครับ ยกตัวอย่างข้อมูลน้ำหนัก หกสิบหก กิโลกรัม ส่วนสูงสัก หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร พอกดคำนวณ สิ่งที่ได้ออกมาคืออะไรนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น ยี่สิบจุดสามเจ็ด ค่าของ BMI เท่ากับ ยี่สิบจุดสามเจ็ด ถ้าเราไปดูการแปลผลตามข้อมูล จะได้เท่ากับเท่าไหร่ ยี่สิบจุดสามเจ็ด จะตรงกับข้อมูลในแถวที่สองของตารางเนาะ ก็คือ สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า แปลว่าหุ่นเราเป็นทำไมสมส่วนดีนะครับ เมื่อเราได้ตามนี้แล้ว เราก็จะต้องมาทำการแปลผลออกมาว่าไอ้หุ่นที่เราได้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะครับ ถ้าใครอยากจะไปจัดการเกี่ยวกับทศนิยมให้มันเหลือหนึ่งหรือสองตำแหน่งก็ใช้ตัวคำสั่ง format com ก่อน อันนี้ com เนาะเป็นการจับรูปแบบให้ดูสวยงามนะครับ format ฟังก์ชัน format นะครับ ควบคุมในตัวของ BMI เนี่ยให้เหลือทศนิยมสองตำแหน่ง เราก็ใช้ฟันหนูนะ สี่เหลี่ยม คอมมา สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เหมือนที่เหมือนที่เคยทำไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้ก็ทำให้ทศนิยมเป็นสองตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไป อันนี้เนี่ยเราจะใช้ความรู้ที่เราเพิ่งเรียนไปก็คือในเรื่องของคำสั่ง Select Case เพื่อที่จะไปตรวจสอบว่า ค่าของ BMI ที่เราได้คำนวณออกมาเนี่ย ผู้ใช้เนี่ยเขามีรูปร่างอยู่ในระดับไหนนะครับ เรามาดูเงื่อนไขอีกหนึ่งที อันนี้คือเงื่อนไขเนาะ เรามีอยู่ด้วยกันทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ห้า เงื่อนไข เงื่อนไขแรกก็คือน้อยกว่า สิบแปดจุดห้า เงื่อนไขที่สอง สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า ไปเรื่อยๆจนกระทั่งมากกว่า สามสิบ ขึ้นไป อันนี้คือเงื่อนไขที่เราจะต้องมาเขียนด้วยตัวของ Select Case นะครับ อ่ะ มาเริ่มทำการเขียนเงื่อนไขกัน ตัวของ Select Case เนาะ อันนี้เรามาดูโครงสร้าง โครงสร้างของมันอีกหนึ่งทีนะครับ อันนี้คือโครงสร้างของตัว Select Case นะครับ เราจะต้องเปิดคำสั่งด้วย Select Case แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยตามด้วยชื่อตัวแปร ตัวแปรที่เราจะมาใช้ในการคำนวณครั้งนี้ก็คือตัวแปรของ บี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็เคสตามด้วยเงื่อนไข เราก็ใส่ไปเลยว่าเคสที่หนึ่งคืออะไร เคสที่สองคืออะไร เคสที่สามคืออะไร จนกระทั่งครบห้าเคสของเรา เราก็ใส่ไป case else ในกรณีที่มันไม่ ที่มันไม่ตรงกับเงื่อนไขได้เลย จะให้เกิดอะไรขึ้น แล้วก็ปิดคำสั่งด้วย end select นะครับ อันนี้คือโครงสร้างของมัน มาลองทำดู ผมจะไปที่ตัวของ process นะ เนื่องจากว่าตรงนี้การแปลผลอยู่ในส่วนของ process นะครับ เราก็เปิดคำสั่งมาเลยนะครับว่า select case หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเอาตัวอะไรมาตรวจสอบ ตัวที่เราจะใช้ตรวจสอบก็คือตัวแปรที่ชื่อว่า บี เอ็ม ไอ นั่นเอง เราก็ใส่ไป กด enter ลงมา ตัวโปรแกรมเนี่ยเขาจะใส่เคสที่หนึ่งมาให้เราพร้อมกับปิด end select ให้เรานะครับ เป็นตัวช่วยให้เราไม่ต้องมาเขียนเองเนาะ ทีนี้ไปดูเคสที่หนึ่งนะครับ เคสที่หนึ่งตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ก็คืออ่าน้อยกว่า สิบแปดจุดห้า นะครับ น้อยกว่า สิบแปดจุดห้า ดูเคสที่หนึ่งนะ น้อยกว่า สิบแปดจุดห้า ให้แสดงผลว่าน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ ผมก็จะใส่นะครับในตัวของ Select Case เนี่ยมันสามารถใส่ข้อมูลเป็นช่วงๆได้ ผมก็ใส่ตั้งแต่ หนึ่ง to to แปลว่าถึงนะ ถึงเท่าไหร่ สิบแปดจุดห้า อ่า อันนี้คือเคสที่หนึ่งเนาะ เราจะให้เกิดอะไรขึ้น เมื่อมันได้ สิบแปดจุดห้า ผมจะให้มันเก็บผลลัพธ์การแปลผลว่าน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์นะครับ ผมก็จะทำการสร้างข้อมูลที่เป็น string หรือว่าข้อความขึ้นมาอีกหนึ่งอันเนาะ เราเอาไปที่การประกาศตัวแปรก่อน dim อ่า บี เอ็ม ไอ output ละกัน ผมตั้งชื่อตัวแปรตามนี้ as string แปลว่าเก็บข้อมูล บี เอ็ม ไอ output เก็บข้อมูลเป็นข้อความนะครับ ทำยังไงล่ะให้ข้อมูลมาเก็บ เราก็ใส่ไปว่า บี เอ็ม ไอ output เท่ากับ อ่า อันนี้แปลผลว่าไงถ้าน้อยกว่า สิบแปดจุดห้า น้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์นะครับ เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือตัวของตัวของเคสที่หนึ่งเนาะนะครับ เคสที่หนึ่ง พอเคสที่หนึ่งเสร็จยังไงต่อนะครับ เราก็ไปทำเคสที่สองต่อได้เลย เราก็พิมพ์เหมือนเดิมนะ เคส เคสที่สองเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า นะครับ เราก็ใส่ไป สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า อ่า อันนี้เคสที่สอง ข้อควรระวังนะ เราจะสังเกตเห็นว่า สิบแปดจุดห้า เนี่ย มันเข้าอยู่สองเคสนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วต้องเล้งหรือว่าช่วงให้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นอันบนเนี่ยควรจะอยู่ที่เขาบอกว่าต่ำกว่า สิบแปดจุดห้า ใช่ไหมอันแรก เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะเป็น สิบแปดจุดสี่ อ่า นะครับ ควรจะเป็น สิบแปดจุดสี่ หนึ่งถึง สิบแปดจุดสี่ เนาะ ถ้าเป็น สิบแปดจุดห้า นะครับ ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า ให้มันเก็บค่าของผลลัพธ์เป็นอะไร ให้มาเก็บค่าของผลลัพธ์เป็นเราก็ใส่ไปก่อน ชื่อตัวแปร b btn output เท่ากับ สมส่วนเอออันนี้คือสมส่วนนะครับ เคสสองคือสมส่วน เคสที่สาม ยี่สิบสามจุดศูนย์ถึง ยี่สิบสี่จุดเก้า น้ำหนักเกิน เราก็ใส่เคส ยี่สิบสามจุดศูนย์ถึง to ยี่สิบสี่จุดเก้า แล้วก็ใส่เก็บผล B M I output เท่ากับ น้ำหนักเกิน อ่าเท่ากับน้ำหนักเกิน เคสต่อไปเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบห้าจุดศูนย์ถึง ยี่สิบเก้าจุดเก้า โรคอ้วน เราก็ใส่คำสั่งเคส ยี่สิบห้าจุดศูนย์ to ยี่สิบเก้าจุดเก้า แปลผลก็คือ B M I output เท่ากับ อ่าอ้วนนะครับแบบนี้ แล้วเคสสุดท้ายก็คือมากกว่า สามสิบ แปลว่า มากกว่า สามสิบ แปลว่าโรคอ้วนอันตรายนะครับอ่ะอันนี้ผมใส่เป็นโรคอ้วนเนาะ เคส สามสิบจุดศูนย์อ่าถึงเท่าไหร่อ่ะสมมุติว่า to หนึ่งร้อย นะครับแบบนี้ B M I output เท่ากับ โรคอ้วน อันตราย อ่านะครับแล้วทีนี้เมื่อเคสครบทุกเคสแล้วอันสุดท้ายเลยเราจะต้องปิดด้วยเคส else อ่า case else นะครับในกรณีที่มันไม่ตรงกับเงื่อนไขใดๆเลยด้านบนตรงนี้จะให้เกิดอะไรขึ้นนะครับ อย่างเช่นถ้าเราใส่โค้ดผิดมันดันได้ต่ำกว่าหนึ่ง ศูนย์จุดกว่าๆเนี่ยไม่น่าจะเป็นไปได้หรือถ้าน้ำหนักเราใส่ผิดน้ำหนักค่าของ B M I เกินหนึ่งร้อยเนี่ยไม่น่าจะเป็นไปได้แล้วแปลว่า เราอาจจะ coding ผิดหรือว่าผู้ใช้ใส่ข้อมูลผิดก็ตามนะครับเราก็จะให้ btn output เนี่ยบอกว่า ไม่ไม่ตรงเกณฑ์ก็ได้นะครับไม่ตรงเกณฑ์ หรืออาจจะใส่คำว่า error หรืออะไรก็ได้นะครับอันนี้คือตัวของ การแปลผลเสร็จแล้วทีนี้พอ process เสร็จของการแปลผลเราก็จะต้องมา output ต่อด้วย output เราจะให้ output ของการแปลผลไปที่ไหนนะครับเราก็ใส่ไปว่า L B L result text นะ เท่ากับเท่ากับอะไรดึงค่าของ output เมื่อกี้มาใช้ก็คือ B M I output นั่นเองนะครับ B M I output ให้มันไปแสดงผลที่ L B L result text อ่าเป็นอันเสร็จสิ้นตัวโปรแกรม ลองคำนวณดูหน่อย กด start นะ แล้วก็ลองใส่น้ำหนักนะครับ ลองเปลี่ยนบ้าง ผมใส่น้ำหนักไปที่ แปดสิบ กิโลกรัม ส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร กดคำนวณเนาะ สิ่งที่ได้ออกมาก็คืออะไร ค่าของ BMI เนี่ยก็คือ สามสิบห้า จุดห้าหก สามสิบห้าจุดห้าหก การแปลผลแปลว่าอะไร อ่า เป็นโรคอ้วนแล้ว ตรงไหม นี่นะครับ สามสิบห้าจุดห้าหก แปลว่าเป็นโรคอ้วนแล้วนะครับ ก็ตามเกณฑ์นะครับ ตามเกณฑ์นั่นเอง อ่า นะครับ ก็ตัวโปรแกรมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ อ่า จริงๆตัวโปรแกรมตรงนี้นะครับ สามารถไปดัดแปลงประยุกต์ได้อีก อย่างเช่นใส่ค่าน้ำหนัก แล้วก็จะได้ให้โปรแกรมออกมาคำนวณให้หน่อยว่าส่วนสูงที่เหมาะสมคืออะไร หรือว่าใส่ส่วนสูงแล้วก็ให้คำนวณค่าของน้ำหนักที่เหมาะสมคืออะไรก็ได้นะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้อีกหลายแบบ อยู่ที่ว่าพวกเราจะลองทำแบบไหนนะครับ ก็อยากจะให้ลองทำดูโปรแกรม BMI ในการคำนวณค่าของดัชนีมวลกายโดยใช้คำสั่ง Select Case มาเป็นเงื่อนไขในการแปลผลนั่นเองนะครับ ก็ขอให้สนุกกับการเขียนโปรแกรมนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามข้อมูลข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ